ผู้ปกครองเขาจะแจ้งว่าเด็กไม่มีเอกสารทะเบียนราษฎร์นะไม่มีเอกสารใดๆนะ ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเขาเป็นเด็ก ทางฝั่งโน้น เราทราบแต่ว่าเด็กเป็นเด็กฝั่งโน้นแต่เป็นชนเผ่าทราบเขาว่าเป็นชนเผ่าอาขาแล้วก็ไม่มีเอกสาร ทางทะเบียนราษฎร์
ครับแต่เรื่องประเด็นถูกยุบไม่ถูกยุบเนี่ย ทางเขตนะครับที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าโรงเรียนคงไม่ถูกยุบหรอกเพราะว่ามีมูลที่ไทยรัฐ เขาดูแลอยู่แล้วนะครับ
การพิจารณาเรื่องพวกนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าถ้าคุณยุบควบรวมแล้วโรงเรียนในชุมชนเนี่ย มันถูก ยุบไปหมด เด็กจำนวนหนึ่งที่ไปไม่ได้เลยนะ จะทำไง
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 หรือโรงเรียนราชอุปถัมภ์อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแทบจะกลายเป็นโรงเรียนร้าง ทุกวันนี้ทุกห้องบนอาคารเรียนบ้านพักครูที่เคยถูกใช้เป็นบ้านพักของนักเรียนถูกปิดตายเหลือเพียงร่องรอยของเด็กๆที่เคยเรียนที่นี่ ไทยรัฐวิทยา 6 เคยเป็นโรงเรียนที่รับเด็กนักเรียนในชุมชนเด็กด้อยโอกาสที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาและเด็กตามพื้นที่ราบสูงหรือแม้แต่เด็กต่างด้าวที่มีเลข 13 หลักรวมถึงเด็กที่ตามพ่อแม่มาเป็นแรงงานข้ามชาติที่เมืองไทย แต่เมื่อมีการตรวจสอบเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้รับเด็กนักเรียนชาวกัมพูชาและชาวเมียนมาที่เข้ามาผิดเงื่อนไขแล้วเข้าเรียนมากถึง 130 คนกับสัดส่วนจำนวนผู้อำนวยการ 1 คนครูประจำการ 1 คนครูอัตราจ้าง 1 คนและเจ้าหน้าที่ธุรการอีก 1 คนรวมเป็น 4 คนจึงทำให้ผู้อำนวยการถูกสั่งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง ตัวจริงสนามข่าวสอบถามถึงเจตนาการนำพาเด็กกลุ่มนี้เข้ามาเรียนในประเทศไทย กัลยาธาสมอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายและไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นเด็กสัญชาติเมียนมาจึงอยากสื่อสารถึงสังคมให้มองถึงโอกาสของเด็กที่จะได้รับการศึกษาซึ่งเด็กหลายคนเมื่อกลับไปแล้วอาจไม่กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกเลย
ไม่ทราบค่ะ ทราบเพียงแต่ว่าผู้ปกครองเขาจะแจ้งว่าเด็กไม่มีเอกสารทะเบียนราษฎร์นะไม่มีเอกสารใดๆนะ ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าเขาเป็นเด็ก ทางฝั่งโน้น เราทราบแต่ว่าเด็กเป็นเด็กฝั่งโน้นแต่เป็นชนเผ่าทราบเขาว่าเป็นชนเผ่าอาขาแล้วก็ไม่มีเอกสาร ทางทะเบียนราษฎร์ไม่ได้ถูกบังคับมาเด็กเต็มใจที่จะมาเรียนแล้วก็ณตอนนี้เด็กทุกคนเด็กก็ยังยืนยันว่าเขาต้องการที่จะเรียนหนังสือที่ไทยรัฐ เมื่อคืนนี้ก็ยังมีโทรมาหาผอ.ตอนที่เขาอยู่ที่ศูนย์ที่โน่นก็โทรมาร้องไห้บอกว่าไม่อยากกลับบ้านอยากมาเรียน
ท่านผู้ว่าของผมนี่แหละก็เลยไปขอทางมูลที่วัดสระแก้วช่วยรับเด็กส่ง
ในอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองมองว่าการเพิ่มจำนวนเด็กของอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 6 ถือเป็นเจตนาที่ดี
ที่ ดิวเรื่องนี้ ทีนี้พม
เพราะอดีตผู้อำนวยการคนนี้เคยประจำอยู่ที่โรงเรียนในจังหวัดชายขอบ
ที่มาตรวจที่ ยอด
จึงอยากให้เด็กด้อยโอกาสเข้าถึงระบบการศึกษา
พระ
นอกจากนี้
พ่อแม่
อาจไม่อยากให้โรงเรียนถูกยุบ แม้ว่าโรงเรียนแห่งนี้จะไม่มีวันถูกยุบก็ตาม
จริงๆเรื่องโรงเรียนถูกยุบไม่ถูกยุบเนี่ยทาง คณะกรรมการสถานศึกษาก็ดีเนี่ยรวมทั้งทางท่านผอ.เนี่ยเนื่องจากเห็นว่าเด็กมีน้อยมากนะครับมีน้อยมากก็อยากจะให้โรงเรียนได้มีเด็กเพิ่มขึ้นนะครับส่วนประเด็นว่าจะถูกยุบหรือไม่เนี่ยถึงแม้เนี่ยผมได้รับทราบจากทางเขตพื้นที่การศึกษาว่าเนื่องจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีมูลนิธิไทยรัฐเขามาสนับสนุนในเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆอยู่แล้วเนี่ย ก็ทราบว่าถึงแม้จะไม่มีเด็กเรียนเลยเนี่ยโรงเรียนนี้ก็ไม่ถูกยุบอยู่แล้วความหวังดีเนี่ยผมว่าทางคณะกรรมการ สถานศึกษาเองเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นศิษย์เก่านะครับเขาก็อยากให้โรงเรียนเนี่ยมันมีความเจริญขึ้นนะแต่ทุกวันนี้เด็กมันน้อยลงพอเด็กมันน้อยลงเนี่ยเขาก็อยากจะให้มีเด็กที่เพิ่มขึ้นนะครับเขาเลยไปรับเด็กมาจากพื้นที่สูงนะครับที่จะมาเรียนในที่ ครับแต่เรื่องประเด็นถูกยุบไม่ถูกยุบเนี่ย ทางเขตนะครับที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าโรงเรียนคงไม่ถูกยุบหรอกเพราะว่ามีมูลที่ไทยรัฐ เขาดูแลอยู่แล้วนะครับ
นอกจากไทยรัฐวิทยา 6 ในพื้นที่อ่างทองยังมีโรงเรียนในลักษณะนี้อีก 4 โรงเรียน คือโรงเรียนวัดโบสถ์ โรงเรียนตาลเจ็ดช่อ โรงเรียนแม่บุญเกิด โรงเรียนวัดบางเสด็จ และโรงเรียนวัดสระแก้ว ประเด็นหนึ่งที่ถูกตั้งคำถามของการนำพาเด็กต่างด้าวเข้ามาเรียน คือเพื่อป้องกันปัญหาการถูกยุบโรงเรียนใช่หรือไม่ เนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพท.มีนโยบายให้ยุบโรงเรียนที่มีขนาดนักเรียนต่ำกว่า 120 คน นั่นเท่ากับว่าความผูกพันของคำว่าบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน แทบจางหายไป คำถามนี้ถูกตั้งขึ้นหลังจากวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา ครม.ได้อนุมัติหลักการกฎกระทรวงจัดตั้ง ยุบ รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามที่กระทรวงศึกษาธิการเสนอ ร่างกฎกระทรวงนี้มีสาระสำคัญ คือยกเลิกระบบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการจัดตั้ง รวมหรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2550 และกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการจัดตั้ง ยุบ รวม หรือเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขึ้นใหม่ ที่กำหนดให้อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดแทน
คือคุณตอบมหาวิทยาลัย
ผู้อำนวยการศูนย์วิชาการและเครือข่ายวิชาการด้านเด็กเยาวชนและครอบครัวคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมองว่า
แต่ไม่ตอบในเรื่อง
เรื่องของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
คุณ
6 มองได้ 2 มิติ
ก็ยังจะบีบสายสังคมอยู่คุณก็รู้ว่า
คือมิติของการป้องกันการถูกยุบ
โอเคมันมีคนมาเรียนน่ะ
การคงไว้ซึ่งจำนวนหัวของนักเรียนเพื่อเบิกงบประมาณสนับสนุนการศึกษา
ตอบ ทันกับตลาด ทันกับไอที
และประเด็นสิทธิมนุษยชน
ถ้ามองในแง่นี้ผอ.ก็ต้องผิดแน่นอน ถูกไหมนะครับว่าเฮ้ย มันอาจจะไม่ถูกต้องแต่ถ้าคุณมองในแง่ภาพรวม 3-4 ข้อที่ผมกล่าวมานะ คุณจะเข้าใจ แล้วคุณจะมองเรื่องพวกนี้กลายเป็นประเด็นเล็ก ประเด็นใหญ่จะมีความสำคัญและถูกต้องมากกว่า นะครับเพราะงั้นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมันถูกใกล้ถูกยุบเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะครับว่า สาเหตุมันมาจากอะไร มาจากนโยบายรัฐใช่ไหม คุณมีมาตรการเนี่ยนโยบายเนี่ย10 ปีมาเนี่ย นโยบายที่ยุบควบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก 15,000 กว่าโรงเนี่ย ถูกไหมครับเพราะงั้น โรงเรียนซึ่งมันเคยเป็นโรงเรียนเนี่ยเราเรียกว่าโรงเรียนของชุมชนเนี่ย ขนาดเนี้ยมันกลายเป็นโรงเรียนของรัฐ 100% แล้วนะ
จาก 30,000 กว่าโรงเรียนทั่วประเทศมี 16,000 กว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ส่วนใหญ่กระจัดกระจายอยู่ตามชุมชนหมู่บ้านต่างๆทั่วภูมิภาคของประเทศ นอกจากจะเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่เด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและมีช่วงวัยที่หลากหลาย โรงเรียนขนาดเล็กเหล่านี้ยังเป็นพื้นที่สำคัญที่เชื่อมโยงชุมชนชาวบ้าน การกระจัดกระจายตัวของโรงเรียนขนาดเล็กผู้อำนวยการศูนย์วิชาการและเครือข่ายวิชาการด้านเด็กเยาวชนและครอบครัวมองว่าทำให้เกิดภาระของรัฐในการแจกจ่ายงบประมาณเพิ่มมากขึ้น และส่วนใหญ่ไปไม่ถึงโรงเรียนขนาดเล็กเหล่านี้ ทำให้โรงเรียนไม่มีงบประมาณมากพอที่จะพัฒนาโรงเรียน ทั้งในแง่ของสถานที่และบุคลากร เมื่อการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กไม่เกิดขึ้นเลยกลายเป็นความชอบธรรมของรัฐในการยุบโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งสะท้อนความไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน แต่มองเพียงตัวชี้วัดระดับการศึกษาจำนวนครูต่อนักเรียน หรือจำนวนนักเรียนในโรงเรียนเท่านั้น การคิดแบบนี้ย่อมเป็นปัญหา เพราะนอกจากจะทำให้การยุบโรงเรียนไม่มีประสิทธิภาพแล้ว ยังเป็นการผลักให้คุณครูเด็กและชุมชนขนาดเล็กที่ห่างไกลออกจากระบบการศึกษาอีกด้วย ชนทิชารอดกันภัย ตัวจริงสนามข่าว รายงาน